ดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ หน้าปกคลิปนี้คือ ทุเรียนหนามดำ กิ่งพันธุ์จากบุรพาพันไม้ เมื่อสามปีที่แล้วครับสามปีกว่าที่แล้ว ภาพหน้าปกนะครับ แต่ที่เห็นนี่คือ ภาพปัจจุบันครับ หนามดำ ไม่น่าเชื่อว่าสามปีนี่สูง ใหญ่นะครับ สวยงาม ครบสามปีเดือน กันยาที่ผ่านมานะครับ กันยาที่ผ่านมาเท่ากับว่าสามปี สองเดือนสามเดือนนี่เองนะครับ ซึ่งบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่บางท่านก็บอกว่าใช่ หนามดำนะครับ แล้วกิ่งก็ นะครับ กิ่งก็จะยุบไปตามลำต้นนะครับ ยุบ ยุบนะครับ ยุบแล้วก็เกิดเป็นเชื้อรา ยุบนะครับแล้วก็สลัดทิ้ง ยุบ กิ่งยุบไปนะแต่ไม่โตนะครับก็เลยตัดทิ้ง พอยุบไปก็เป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อรา แผลเชื้อรา เป็นต้นไม้ที่แปลกๆครับ หนามดำใครเป็นอย่างนี้มั้งครับเนี่ยยุบไปนะครับ ยุบทุกกิ่งนะครับเนี่ยยุบ หลุมยุบเป็นขนมครกขนมครกไปเลยนะครับ เนี่ย ทำให้ทำให้กิ่งไม่แข็งแรงนะครับ เหยียบ ขึ้นไปเหยียบนี่สามารถที่จะพร้อมที่จะหักได้ตลอดนะครับ นะครับ ถ้าเป็นบางท่านบอกว่า กิ่งเทียมอะ ถ้ายุบยุบอย่างนี้ ที่หมอนทองนะครับเห็นเมื่อกี้ก็บอกว่าแบบลักษณะแบบนี้คือ กิ่งเทียม แต่นี่ดูแล้วเทียมทั้งต้นนะครับเพราะว่าเขาจะยุบลงไป นะครับ ยุบทั้งบนยุบทั้งล่างนะครับทั้งบนทั้งล่าง มีอันนี้อันเดียวนะครับที่ว่ายุบข้างบนข้างล่างไม่ยุบนะครับ นอกนั้นดูจะยุบ ยุบบนยุบล่างหมด ก็แปลกๆดีครับแต่โตเร็วมากนะครับต้นนี้สามปีสามปีสองเดือน ปลูกเดือนกันยานะครับ ปลูกเดือนกันยา กันยาครบสามปีนะครับกันยาที่ผ่านมาครบสามปี ใบก็แปลกๆดีนะครับ ปลายกิ่งก็จะงุ้มขึ้นไปนะครับเนี่ย ปลายกิ่งก็จะงุ้ม งุ้มไปหาลำต้น งุ้มไปหาลำต้น หนามดำนะครับ บางท่านบอกว่ามีสองสายพันธุ์นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ครับ เห็น ขายที่บุรพาพันไม้ท่าใหม่จันทบุรีก็ซื้อมาโตไวนะครับ ส่วนอีก แบบหนึ่งคือของ อ่าลุงหมูป้าตุ้ย ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ก็อีก ไม่เหมือนอันนี้นะครับ ลุงหมูป้าตุ้ยก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใบก็คนละอย่างเลยนะครับ อันนี้ใบก็จะห่อห่อ ห่อคล้ายๆใบ กระดุม มาเปรียบเทียบกับ กิ่งพันธุ์ หนามดำ กับ ที่ซื้อมาจากลุงหมูป้าตุ้ย ปลูกมาหนึ่งปีนะครับ หนึ่งปี ตอนนี้โตช้าครับ เพราะล้อมรอบไปด้วย หญ้าคาหญ้าคาหนาแน่นมาก เนี่ย อันนี้ หนามดำจากลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แก่งหางแมว นะครับ ก็ อีกสไตล์หนึ่งนะครับ เมื่อวานฝนตกอย่างหนักนะครับ หมอนทอง อันนี้สามปีเดือน กรกฎานะครับ สามปีเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะครับ ปกติถ้าไม่โดน ภัยแล้งกับ โรคเชื้อราลุมล้อมนะครับ จะโตกว่านี้อีกเยอะนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ยามเย็น วันที่สิบ แปดนะครับสิบแปดพฤศจิกา หกเจ็ด ตอนนี้ ปีนี้จะกักโศกครับ กักโศกไปแล้วครับแต่เราก็โดนฝนเนี่ยครับ ไม่รู้จะมีผลกระทบอะไรไหมนะครับ หมอนทองครับ แต่ซื้อกิ่งพันธุ์ที่ ร้านจำหน่ายพันไม้บอก หลงลับแล แม่ มาหลอกกันได้ อันนี้ก็คือดอกแคบ้านนะครับ ดอกแคบ้านดอกแคกับพืชตระกูลถั่วครับ ใบร่วงมาก็เป็นปุ๋ย นะครับ ดอกแคบ้านเสียอย่างเดียวครับ คือออกดอกปีละครั้ง แต่ก็จะมีความเป็น ยามากกว่านะครับ แล้วดอกก็จะแกงอร่อยหวาน ลวกจิ้มป่นนี่สุดยอด น้ำพริกมะขามสดนี่อร่อย โอเคครับผม คลิปนี้ พาชมบรรยากาศทั่วไปแล้วก็ ความแตกต่างของ หนามดำ สามปีเติบโตได้ดีครับ หลินลับแล นะครับ ยามเย็นก็สดชื่นนะครับ แต่ก็ต้องระวังยุง ยุงก็ตัวลิ้นครับ ยุงก็กินเลือด นะครับ ลิ้นก็กินเลือด โอเคครับผม คลิปนี้ พาชมแค่นี้นะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ